ส่วนอร่อยติดปากวันนี้จะถามพี่แบงก์ก่อน ว่ากันว่าสองเมนูนี้อะไรก็ได้
ก็แล้วแต่แล้วแต่ <chuckles> แล้วแต่เลย
กับแล้วแต่เนี่ย เป็นเมนูที่ทำยากมากๆค่ะไม่รู้จะทำยังไง
เออ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเขาก็ประสบปัญหานี้เขาก็เลยตั้งชื่อร้านเตี๋ยวแล้วแต่เลยแล้วกัน
ครับ
ขายกันถูกๆ สิบ บาทค่ะ
แล้วแต่นี่คือขายไหมฮะ
แล้วแต่นี่คือขายไปดูกันว่าแล้วแต่ยังไงกันค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ร้านเตี๋ยวแล้วแต่ค่ะ ตั้งอยู่ที่หัวมุมสามแยกซ้าย ทางไปโรงเรียนพิมานวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขวัญใจชาวบ้านที่มีเมนูอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวขนมกินเล่นโรตีแล้วก็เครื่องดื่ม
ครับ
เขาบอกว่ามาที่นี่ครบจบในร้านเดียว แล้วก็ยังเป็นอาหารฮาลาลอีกด้วย
อ้าว
แต่เมนูเตี๋ยวแล้วแต่ที่เราจะพาไปนั้นเป็นมินิก๋วยเตี๋ยวค่ะคือจะใส่เส้นอะไรก็ได้
ครับ
ใส่ไก่ใส่ลูกชิ้น แต่ราคาเพียง สิบ บาทเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อสิบ บาทนี่ย่อมเยาวมากส่วนอาหารจานด่วนก็มีนะคะ
ครับ
ราคา ยี่สิบห้า บาทตามสั่งค่ะ
ครับ
เลือกได้ทุกอย่างเลย นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอาหารทานเล่นที่มาสั่งทานรองท้องไม่ว่าจะเป็นโรตีภูเขาไฟ โรตีจานาและอื่นๆอีกมากมาย อย่างเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปแอบแซบไก่ทอดคาราเกะ
โอ้โฮ ครับ
โอ้โห
อันนี้ทานเล่นเหรอครับ
ทานเล่นแต่อิ่มจริง
<chuckles>
หากใครมาแบบครอบครัวใหญ่นะคะ หรืออยากมาจัดเลี้ยงก็จะมีเมนูอาหารชุดใหญ่ ให้เลือกรับประกันความอร่อย แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะติดใจในรสชาติอาหารที่ถูกปากเหมาะกับทุกเพศทุกวัยราคาย่อมเยา เลือกได้ว่าจะนั่งแบบห้องแอร์เย็นๆ หรือจะนั่งรับลมแบบชิลๆบนชั้นบนของร้านก็ได้อีกแล้วแต่หมด
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
ส่วนทำไมถึงตั้งชื่อเตี๋ยวแล้วแต่เขาบอกแบบนี้ค่ะ
<chuckles>
เวลาเพื่อนเนี่ยถามว่าจะกินอะไรดี ทุกคนในกลุ่มจะตอบพร้อมกันอะไรก็ได้แล้วแต่
อ๋อ
สุดท้ายก็คือไม่รู้
ครับ
อะไรแบบนี้ก็เลยเป็นที่มาของร้านนะ และที่สำคัญร้านเนี่ยก็ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เอาใจสายเซลฟี่ได้แชร์รูปไปโพสต์ลงในโซเชียลอีกด้วยค่ะ
ครับ
แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะที่ร้านแล้วแต่อยู่ที่หัวมุมสามแยกซ้ายทางไปโรงเรียนพิมานวิทย์จังหวัดนราธิวาสหรือว่าโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด แปดค่ะ
อ่า ร้านเตี๋ยวแล้วแต่ครับเมนู
อ่า
สิบ บาท จะใส่อะไรก็ได้นะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
ใส่เส้นใหญ่เส้นเล็กใส่ลูกชิ้น
อยากจะใส่สามเส้นลงไปก็ได้แล้วแต่เรา
อ่าก็สิบบาท แต่ถ้าเป็นอาหารตามสั่งก็ ยี่สิบห้า บาทนะครับอ่ะ
ใช่
ไปกินไหม น่ากินเหมือนกันนะฮะ
ราคาถูกด้วย
ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ